8:51 นาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน 8:51 นาที นี่ก็จะชอบนะครับ ได้นำขนมนมเนยใส่ตะกร้าแล้วก็มาแจก บางคนบางท่านท่านก็ไม่กล้าหยิบนะครับแต่บางคนก็คือบางท่านไม่กล้าหยิบก็หยิบได้เลยนะครับท่านไหนอยากจะได้เป็นมงคลนะครับเนาะเป็นเอาไปดื่มไปทานกัน นะครับ ซึ่งใส่ตะกร้าให้ญาติธรรมได้หยิบด้วยแล้วก็เจอเด็กๆก็จะให้เด็กๆตามถนนหนทางด้วยนะครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม <laughs> บรรยากาศด้านหลังครับบรรยากาศด้านหลังเนาะให้ดูด้านหลังด้านหน้าด้วยก็จะมีแผนกเก็บน้ำ นะครับแล้วก็อันนี้ หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยนะครับ เป็นสิริมงคลครับผมเป็นสิริมงคล ฮัลโหล you come from ฝรั่งเศสนะครับพูดไทยได้พูดไทยได้ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
อ๋อ
วันที่สองแล้วค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะครับ คนไทย <laughs> คนไทยฮะเนาะ <laughs> ขอบคุณครับผม ครับก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้านะครับ ซึ่งญาติธรรมหลายคนหลายท่านก็ถามมานะครับว่า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านจะพักเที่ยงที่ไหนพักเช้า ช่วงเที่ยง นะครับ แล้วก็ บางคนก็บอกว่าหลวงตาจะจำวัดที่ไหนนะครับก็ยังตอบไม่ได้เนาะให้ติดตามรับชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ น้ำอ้อยนะครับ สาธุสาธุ นี่น้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
เข้ามาเถอะเข้ามาเร็ว น้ำยกเลยครับน้ำ
แตงโมครับตรงนี้เป็นร้านแตงโม โอ้ขายกัญชา ตรงนี้ร้านขายกัญชา สายใบนะครับตรงนี้ ตะลงสายใบนี่ สายใบ ร้านขายกัญชา เพาะกัญชาขายนะครับจุดนี้เนาะ สาธุสาธุครับ
จับของที่นำมาถวายเลยครับ
มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ยกได้เลยนะพี่นะยกได้เลยครับ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ยกได้ยกผ้าเอาลงดีกว่าผ้าเอาลง
ไม่พี่ถวายไหมผ้า
ไม่ได้ถวาย
อ๋อไม่ได้ถวาย
อ๋อถวาย
ถวายเอาขึ้นพี่ถวายเอาขึ้น
ยกครับยกนะ ตังไม่ได้เก็บ
พนมมือได้เลยนะครับไม่มีสิ่งของเราพนมมือก็ได้บุญครับ
ยกครับยกครับ
ยกได้เลยนะพี่นะ วันนี้เหรอ ห้วยบงตำ นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านจะพักเท้าช่วงเช้านะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะครับ พี่ๆท่านได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ
ครับ ยกได้ยกนะครับยกครับ
จะเลี้ยวตรงนี้นะครับท่านจะพักเท้าช่วงเช้าที่นี่ก่อนนะครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับก็แจ้งญาติธรรมนะครับเนาะ พักเท้าช่วงเช้านะครับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขา ย่อยอำเภอไชยปราการนะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่นะครับ การไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวให้หลวงตาท่านได้พักเท้าช่วงเช้าก่อนนะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็ 8:59 น.นะครับ 8:59 น.หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้พักเท้าช่วงเช้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเนี่ย สาขาย่อยอำเภอไชยปราการนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นะครับท่านพักเท้าช่วงเช้าแล้วนะครับสำหรับญาติธรรมที่รออยู่ด้านหน้านะครับก็ให้ เข้าร่มก่อนนะครับเนาะเข้าร่มก่อนเพราะว่า อย่างนาน1 ชั่วโมงนะครับเนาะอย่างนาน ที่ท่านพักเท้าช่วงเช้าเนี่ย นะครับอย่างเร็วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ยายทำท่านมาเตรียมตัวรอ นะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ยายทำได้รับชมไป นะครับรอนานหรือยังอะพี่
ตั้งแต่แล้วค่ะตั้งแต่ตอนประมาณ 7:30 น
ตั้งแต่ 7:30 นแล้วเนาะครับผมเดี๋ยวหลวงตาท่านพักก็ ประมาณ1 ชั่วโมงอย่างนานนะพี่อย่างไม่นานก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่นะประมาณนี้นะพักเท้าช่วงเช้า ก็ยังดีอยู่ยังมีร่มอยู่นะพี่เนาะจุดนี้ยังมีร่มอยู่ นะครับ ซึ่งด้านหน้านี่ก็ยังหนาแน่นนะครับซึ่งด้านหน้าเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดู เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายให้ยายทำได้ดูนะครับด้านหน้า ตรงโน้นนะครับเนาะ ว่าพี่น้องที่ท่านมารอ เยอะแค่ไหนนะครับวันนี้ ครับคุณพ่อว่าไงครับ
จะเอารถที่ใส่ไปถวายใส่ในรถทุกคน
อ๋อคุณพ่อจะถวายกี่ถุง
ที่ถวายเอาถวายไปไหน
อ๋อก็คือแล้วแต่คุณพ่อจะถวายก็คือ
เอาถวาย
คุณพ่อก็หิ้วลงมาวางลงปุ๊บแล้วก็ท่าน ก็จะเคาะหัวให้เราก็จะเคาะเนี่ย
ครับ
อันนี้ให้เราเขาก็จะเอาขึ้นรถมีคนเก็บเอาขึ้นรถครับ
อันนี้เอาเปิ้นไปต้มไปอย่างได้เนาะ
อันนี้อะไรคุณพ่อ
มันฝรั่งฮะ
โอ้มันฝรั่งครับมันฝรั่งนี่คุณพ่อบอกว่าอยากถวายมันฝรั่งแล้วคุณพ่อจะถวายกี่ถุง
สัก2 ถุงเนี่ยครับ
แล้วแต่คุณพ่อแล้วแต่เรา
ให้เปิ้นเอาไปให้โยมอย่างกินเนาะ
ได้ครับได้ ก็อย่างนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อรอก่อนตอนนี้หลวงตาท่านพักเท้าช่วงเช้านี่อยู่ข้างในการไฟฟ้านี่
อ๋อครับ
นี่พักอยู่นี่
<laughs> เดี๋ยว
ครับก็คือ
พอที่เปิ้นพอดีเปิ้นพอแล้วจะเอามันคือใส่รถเปิ้นไป
อ๋อเมื่อกี้ท่านเคาะหัวให้แล้ว
ถวาย ครับ
ก็หลวง คุณพ่อหลวงตายังไม่ได้เคาะของให้เราเลยเราต้องให้เคาะของด้วยเราจะได้บุญ
ครับครับ
เราจะได้บุญสองต่อ
ครับ
ได้พรด้วยได้เนี่ยได้การได้บุญในการถวายสิ่งของเราด้วย
ครับครับครับ
เนาะคุณพ่อรอก่อนรีบไหมล่ะคุณพ่อรีบไหม
ไม่รีบครับ
เนาะถ้าไม่รีบคุณพ่อรอก่อนเดี๋ยวเวลาหลวงตาออกมาใช่ไหมมันเนี่ยเราหิ้วลงวางปุ๊บหลวงตาเราก็จับมันไว้หลวงตาก็จะเคาะมันแล้วก็เคาะหัวให้เรา
ครับครับ
เดี๋ยวจะมีข้างหลังรับขึ้นรถเอง
ครับครับ
ครับคุณพ่อวางได้เลยเดี๋ยวเขาจะจัดการข้างหลัง
ครับ จากนี้ไปที่ไหนครับหลวงตา
ยังตอบคุณพ่อไม่ได้เนาะจะไปทางฝางนะครับ
อ๋อไป ฝาง
ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตัว อำเภอไหมหรือจะเลี่ยงออกนี่แหละผมยังตอบไม่ได้ก็คือจุดนี้แหละครับเนาะ
ครับ
ก็บอกให้พี่น้องได้ดูไปก่อนเพราะท่านมีมันอันนี้พ่อเขาเรียกไอ้
มันฝรั่ง
มันฝรั่งเนาะ
ครับ
ถุงละกี่บาทนี่ครับ
อันนี้ถุงละ250
โอ้นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยผมจะซื้อไปให้เด็กๆทอดที่บ้านนะเด็กๆผม
โอ้นี่เขาทำเซตไฟอ่ะ เออ
นั่นแหละเด็กๆไอ้เด็กๆที่บ้านผมชอบ
ต้ม อันนั้นก็มันหัวกลมค่ะ
โอ้นี่มันหัวกลม
อันนั้นเขาทำเซนไฟไอ้มันเลอ่ะที่เข้าโรงงานเลอ่ะ
โอ้ที่เข้าโรงงานเลยไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ค่ะ
แล้วตัวนี้แหละครับตัวมันฝรั่งนี่เนี่ย
ตัวนี้ขายท้องตลาดไอ้หัวยาว
หัวยาวอ๋อ
อยู่ในห้างอ่ะ
อยู่ในห้าง โอ้อยากอยู่ใกล้บ้านจังเลยครับยายทำทุกท่านทุกคน ถ้าอยู่ใกล้บ้านผมซื้อเลยเนี่ยผมอยากได้เอาไปให้เด็กๆ
เดี๋ยว จะถวายให้หลวงตาจบสองถุง ให้เอาเพื่อนเอาไปกินใน
อ๋อ ครับผม
ที่โยมอ่ะโยมไป
ครับผม
ได้พักผ่อนก็ต้มสุกอร่อย
ก็ สาธุ อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อนะครับท่านได้นำมันฝรั่งท่านจะถวายหลวงตา2 ถุง แต่ว่าท่านบอกว่าท่านเคาะหัวมาแล้วผมก็เลยอยากให้ท่านได้รับพรอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ให้ได้รับ ยังไงล่ะในการที่เราถวายมันด้วยนะครับเนาะ
ครับ
นะครับก็ให้ท่านรอก่อนนะครับนี่อันนี้ที่เอาไปทำเลคุณพ่อบอกลูกหัวกลม
ใหญ่ๆเดี๋ยวถวายให้เพิ่นเลยครับ
อันนี้เป็นหัวยาวครับอันนี้เป็นหัวยาว ถุงละ200กี่บาทนี่คุณพ่อ
อันนี้250
ถุงละ250
ครับ
โอ้ ทางบ้านผมมันแพงนะทางบ้านผมเนี่ย
แพงอยู่ในห้างนี่โลละ30-40แล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่แล้วคุณพ่อ
ขึ้นมานี่ขึ้นห้างเลยค่ะ
ครับ
ตัวนั้นมาได้ขึ้นห้าง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ขึ้นห้าง
ที่บ้านผมแพงมาก
แพงครับ
มาเห็นราคาแล้วก็
อยู่อีสานเนาะ
อยู่ไกล ผมอยู่อีสานอยู่บุรีรัมย์นู่นคุณพ่อ
โอ้
ครับ
เนี่ยอีสานเนี่ยหมดเคยไปมันจะเข้ากรุงเทพนะเนี่ย
ครับ
ปากคลอง
ผมไปตอนนั้นไป กับหลวงตาพาเดินผ่านทางไหนเนาะทางเขตเหนือไอ้ เนี่ยจะวนกลับนี่แหละเขาปลูกตามทุ่งนาเนี่ยเยอะมากครับ
ครับครับ
แต่ผมเคยสอบถามเขาบอกว่าเขาได้ทุนมาปลูกแล้วส่งให้อ่ะ
เขานี่เข้าโรงงานบริษัทอ่ะ
อ๋อบริษัทให้ปลูกให้ใช่ไหมครับ
เอาเชื้อให้อ่ะตัวนั้นนะ
อ๋อตัวหัวกลม
แล้วขอไปทำเล
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม